แม่เจ็บหู
นี่ยังไม่หวัดยังไม่หวัด
ไม่เอา
ทำเป็นหวัดอยู่
โอ้ย
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ พานุวัฒน์อภิชาติกุลนะครับจากสถาบันศาสตร์แห่งชีวิตแห่งประเทศไทยนะครับผู้ชมหลายท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาอาจารย์ดีอยู่แล้วนะครับอาจารย์ครับคิดว่าหลายท่านคงมีปัญหาเหมือนทั้งสามท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าปีใหม่นี้เนี่ยจะมาเปลี่ยนบ้านรวมทั้งฮวงจุ้ยเนี่ยฮวงจุ้ยสำคัญยังไง
อ่าอุ้ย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 เออ
กล้องมันก็เลย
อันไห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 น หิวหิวหิวโอ้โหแกมดู โดนอะไรกัดวะ
อ้าวสามโมงสิบแล้วนะ อืม
ดูเลยดูพอได้ ยะเอ อะเอ อะเอ
อืมจะเกิดตาน
เออสำลัก ดูดู ฮะ ไม่ดีนะ
น้องหันหัวหัวดีป่ะหน้า
ฮะ
น้องนี่หน้าทิ่มบ้าง โอ้แม่ตีพี่เนมนะ พี่เนมมัดผมแม่ไม่ยอมสิ
แม่จะไม่เอาเอาเอา
ผม ผมโดนเลยเกี้ย
มัดรวบไปเลยมันโดนน้อง
อ่าหนูจะแบ่งครึ่งกันก่อนแล้วหนูก็มัดรวบอย่างนี้ไง
หายใจไม่ออกไงวะ
อุ้ยจานขาดอีก ยังไม่ได้เรื่อง
มาแล้วไปไปได้แล้วสามโมงกว่าแล้วไป
อืม
กระโปรงมันขึ้นก้นไปนั่นเอาลงมาดิพี่เนมกระโปรงมันติดกางเกงใน
หลับหรือว่าล้อ
อืม
ก็หิวนม